นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง ไม่มีบทให้นางเอกตอนที่ห้า นุ่นรายงานกับวัชรินทร์ว่าปลายรุ้งไปหาหมอ แต่ยังไม่รู้ว่าไปหาด้วยเหตุผลอันใด เธอยังคงดูปกติ มีเพียงใบหน้าที่ยังดูซีดเซียวเพียงเท่านั้น กลางดึกเธอก็ยังมีอาการตื่นมาร้องไห้อยู่บ้าง ปลายรุ้งยังมีอาการไม่ดีเลย เธอมีอาการเวียนหัวเนื่องจากนอนไม่หลับ แม้เจ๊เจ้าของโรงพิมพ์ยังคงบ่นเรื่องที่ปลายรุ้งยังมีอาการหน้าซีดเซียวไม่หาย แต่เธอก็ไม่ยอมบอกใครว่าเธอท้อง พอตกบ่ายได้กินผลไม้เปรี้ยวๆ อาการของเธอก็ดีขึ้นตามลำดับ เย็นวันนั้นที่เธอกลับห้องมาจึงมีขนมติดไม้ติดมือรวมทั้งผลไม้ที่ให้รสเปรี้ยวกลับมาด้วยหลายชนิด ป้าเจ้าของหอพักยังแซวว่าเธอกินราวกับเป็นคนท้อง นั่นทำให้นุ่นที่แอบได้ยินนึกสงสัยทั้งที่ปลายรุ้งไม่ได้ดูอ้วนขึ้นเลยแต่ประการใด ซ้ำร้ายตอนที่แอบดูเธอ เธอก็ไม่ได้มีอะไรกับใครมาตั้งสามเดือนแล้วนี่นา แล้วเธอจะท้องได้อย่างไรกัน เรื่องนี้นุ่นจึงแอบกลับมาคุยกับแนนเงียบๆ และได้แต่เก็บความสงสัยเอาไว้เพียงสองคน ส่วนทางด้านของวิมลก็ไม่พอใจมาก เมื่อพบว่าเงินในกระเป๋าสตางค์ของวัชรินทร์มีเงินเพียงแค่สองพันบาทติดกระเป๋าเพียงเท่านั้น วัชรินทร์ไม่สนใจว่าวิมลจะต่อว่าอย่างไร เขาก็เป็นสิงห์พ่นควันตามประสา เขาไม่สนใจเมื่อวิมลเอาเงินไปทั้งหมดกระเป๋า ซ้ำร้ายยังขว้างกระเป๋าเงินเปล่าๆใบนั้นใส่ใบหน้าของเขาอีกด้วย ซ้ำยังตราหน้าหาว่าเขาเอาเงินไปซ่อนหล่อน เขาไม่ตอบอะไรไม่โต้เถียง นี่มันจะสิ้นเดือนแล้ว ยังมีเงินติดกระเป๋าก็ดีนักหนา วิมลไปไม่ล่ำลา และเขาก็ไม่ได้เจอกับวิมลอีกเลย ตั้งแต่นั้นเขายอมรับว่าเขาไม่มีเงินเลี้ยงดูวิมลได้ เขามันตำรวจไส้แห้งจะไปสู้อะไรกับตำรวจที่รับสินบน เขามีแต่ตัว มีแต่หน้าที่ มีแต่ลูกน้องให้คอยรับผิดชอบ จะเอาเงินที่ไหนมากๆมาให้วิมล ที่หลงแสงสี หล่อนไม่ใช่วิมลเมียของเขาคนเดิม เธออยากได้อะไรจากเขาก็ให้เธอเอาไปเถอะ เสียงข้อความเข้าลูกน้อง ที่เขาส่งไปสืบเรื่องของเสี่ยกวาง ส่งข่าวมาแล้ว เขาพอจะมีข้อมูลบ้างแล้วในตอนนี้ อีกไม่นานเขาหวังว่าลูกน้องมือดีที่เขาส่งไป แทรกตัวอยู่ในแก๊งของเสี่ยกวางจะทำงานสำเร็จ ส่วนทางด้านของปลายรุ้ง เธอยังคงอาการไม่ดีขึ้น เป็นเพราะช่วงกลางคืนเธอยังคงฝันร้าย และเธอก็กลัวเหลือเกินว่าลูกของเธอจะได้รับผลกระทบต่ออาการเครียดของเธอไปด้วย ทั้งหมดก็มาจากการกระทำของเสี่ยกวาง มันทำให้เธอได้พบกับฝันร้ายจากการกระทำของมัน ที่มันทำกับเธอเหมือนเป็นเครื่องระบายทางเพศ มันขืนใจเธอ และยังถ่ายวิดีโอภาพของเธอเก็บเอาไว้ดูเล่น ภาพที่มันใช้น้องชายของมันทำร้ายเธอ บังคับเธอ ก่อนที่มันจะส่งต่อให้ลูกน้องของมัน มันหัวเราะอย่างสะใจ ในขณะที่เธอต้องเป็นฝ่ายรองรับอารมณ์ ที่โหดร้ายดิบเถื่อนของมันอย่างไม่รู้อีโหน่อีเหน่ เธอนอนไม่หลับเลย ขณะที่ต้องพาร่างอันอ่อนระหยไปทำงาน ไม่ทำงานเธอก็ไม่มีกิน เธอไม่ยอมบอกใครเลยว่าเธอท้อง น้องสาววันนี้หน้าซีดมาอีกแล้วนะ เธอได้แต่ยิ้มรับ ผู้ชายคนนี้ชื่อโจ้ โจ้ดีกับเธอที่สุดแล้วในบรรดาผู้ชายที่ทำงานอยู่ในโรงพิมพ์ โจ้เป็นเด็กใหม่ที่เพิ่งเข้ามาสมัครงาน โจ้ไม่ได้มีท่าทีหื่นหิวเหมือนคนอื่นๆในโรงพิมพ์ เย็นนี้พี่ไปส่งไหมจ๊ะ เขาทำท่ากระลิ้มกระเหลี่ยขายขนมจีบ เธอปฏิเสธด้วยการส่ายหน้า นอกจากพี่ผู้หญิงที่ทำงานในแผนกเดียวกันกับเธอแล้ว เธอก็วางใจโจ้คนนี้คนเดียวนี่แหละ อีกหน่อยนะสิ พอเห็นว่าเธอท้องโต โจ้คนนี้อาจจะเป็นคนแรกเลยก็ได้ ที่หนีเธอแบบไม่เห็นฝุ่น ปลายรุ้งได้แต่คิดอย่างขำๆ จบแล้วนะคะ ไม่มีบทให้นางเอกตอนที่ห้านะคะ อันนี้ เป็นนิยายของตานะคะ ตาเอามาเขียนใหม่เนาะ เพราะว่า ตอนเก่ามัน ตาเขียนเพราะว่า เอ่อ เพิ่งหัดเขียนนะคะ แล้ว ก็อย่างที่บอกนะ มันเป็นนิยายสายดาร์ก มันไม่ได้มีรายได้นะคะ ตาก็เลยเขียนไปอย่างนั้นเองเนาะ ก็ แล้ว YouTube เขามาเอาคลิปของตาออก โชคดีนะที่เขาไม่ปิดช่องตาไปด้วย ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าใครอยากจะฟังก็ฟังได้นะคะ ก็ไปฟังกันเลยค่ะ ช่องแมวเนาะ เดี๋ยวก็จะแชร์แชร์ให้รู้กันนั่นแหละค่ะ ขอบคุณสำหรับ การติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านเลยไปนะคะ ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะ เวลาตาเอานิยายอะไรมาลงให้ ก็ จะได้ มีกระดิ่งกริ๊งกริ๊งคอยเตือนนะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ